สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแบบหวานๆเลยมาพร้อมกับน้ำผึ้งขวดสวยงามแพคเกจจิ้งเขาสวยมากนะคะ บินตรงนะคะมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ไก่จะมารีวิวนะคะ ให้กับร้านค้าสมาชิกที่นำสินค้านะคะ น้ำผึ้งตัวนี้เข้าไปขายในแพลตฟอร์มนะคะใน TACmall ตลาดชุมชนออนไลน์ของเรานะคะ วันนี้ใครไม่ทำออนไลน์โอ้โหไม่ทันเขาแล้วนะคะ พี่นิเองนะคะก็ให้ความสำคัญแล้วมองเห็นโอกาสนะคะที่เอาสินค้าของตัวเองนะคะที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะอาจจะพี่นิเขาขายน้ำผึ้งนะคะพี่นิเอาเข้ามาขายนะคะ ในตลาดชุมชนออนไลน์นะอาจารย์ไก่นะคะ ก็เข้าไปช่วยซื้อไงคะเห็นไหมคะว่าวันนี้นะคะ เรานะคะนำคนไทยเราด้วยกันนี่แหละนะคะ เอาสินค้าเข้ามาขายแล้วเรานี่แหละนะคะ คนไทยด้วยกันเข้าไปซื้อเข้าไปสนับสนุนกันนะคะ สนับสนุนผู้ประกอบการที่เอาเข้ามาขายนะคะ เราเป็นสมาชิกเราก็ไปช่วยกันซื้อ ช่วยกันใช้ช่วยกันมีรายได้นะคะ ใน TACmall นะคะวันนี้นะอาจารย์ไก่นะคะ ขอบคุณพี่นิด้วยนะคะที่ให้น้ำผึ้งนะคะดีๆนะคะ จากที่พี่นิทำแบบสุดๆเลยยังไม่พอเลี้ยงนะคะ เลี้ยงผึ้งนะคะ อาจารย์ไก่เคยได้ยินพี่นิเล่าให้ฟังว่ากว่าจะได้น้ำผึ้งมาแต่ละขวดนี้นะคะ เป็นอะไรที่ใส่ใจ วันนี้อาจารย์ไก่ก็ได้สิ่งดีๆจากพี่นินะคะ มาทานนะคะ เพราะว่าอาจารย์ไก่ทานน้ำผึ้งประจำอยู่แล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาต้องทานน้ำผึ้งนะคะ วันละ1แก้วพร้อมกับมะนาวนะคะเคล็ดลับดีนะ อยากจะเสียงดีเสียงแจ๋วนะเหมือนอาจารย์ไก่ อย่าลืมทานน้ำผึ้งผสมมะนาววันละ1แก้วนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือความหวานค่ะนะคะ ในตัวทุกคนต้องมีความหวานนะคะ ถ้าเรามีความหวานเราแบ่งปันความหวานให้กับทุกคนทุกคนก็จะหลงรักเราแบบนี้ค่ะ โอ้ยเห็นไหมคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่มีสินค้าอะไรอยากเอาเข้ามาขาย เอาเข้ามาขายได้เลยนะอาจารย์ไก่จะไปช่วยซื้อช่วยช็อปนะคะ แล้วเราเอาสมาชิกเรานะคะ เข้ามาช่วยซื้อช่วยใช้นะคะใน TACmall ของเรารับรองว่าวันนี้ ไทยช่วยเหลือคนไทย ผลประโยชน์ต้องตกอยู่ที่คนไทยเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดทุกท่านรู้ไหมว่า วันนี้คนไทยเราช่วยเหลือกันนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยามวิกฤตแบบนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้อาจารย์ไก่ขออนุญาตนะคะ ไปทานน้ำผึ้งผสมมะนาวนิดๆแล้วก็คลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ แล้วจะมารีวิวสินค้าดีๆ อย่างนี้นะคะ ให้กับกัลยาณมิตรทุกๆ คนนะที่เขาเอามาขายนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ